สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปทุมรัฐสไตล์กันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Morning Glory The Bakery House ค่ะ อยู่ท่ามกลางขุนเขานะคะ วันนี้เราจะมาเติมความหวานกันโดยมาทานเบเกอรี่โดยฝีมือคุณเอกันค่ะ ทางเข้าที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นภูเขาสองฝากฝั่งถนนเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ยิ่งเรามาถึงข้างในนี้แล้วยิ่งดีกว่าอีกนะคะ มีภูเขาด้านหลังนะคะ ท่านผู้ชมดูสิคะภูเขาสวยมองไปไกลๆมันจะได้บรรยากาศฟินเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชิมเบเกอรี่ด้วยกันนะคะ ตามไปค่ะ วันนี้เราสั่งเซต high tea นะคะ เราก็มีเบเกอรี่ก็มีเค้กมะพร้าวอ่อน มีมาการองค่ะ มีเบอร์รี่พิตาชิโอ เป็นเค้กเป็นมูสเค้กแนว modern French นะคะ แล้วก็มีสโคน มีแมนดาเลนนะคะ อันนี้เป็นสูตรของคุณเอที่ปรับเป็นสูตรของคุณเอทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิมแล้วเรามาจิบชาเออร์เกรย์กับเค้กนะคะ แล้วเราก็สั่งลาเต้ร้อนมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนของลูกสาวเขาสั่งโกโก้เย็นมาค่ะนี่โกโก้เย็นของน้องจิ๊กของลูกสาวนะคะ ตรงนี้เรานั่งโซนข้างนอก เป็นโซนเขามีหลายโซนนะคะ โซนข้างในก็จะเป็นห้องแอร์ เป็นมุมสวยงามที่นี่มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราทานเสร็จเราจะพาไปถ่ายรูปกันนะคะ สาวๆคนไหนที่สายถ่ายรูปไม่ผิดหวังนะคะ ถ้ามาที่นี่ กาแฟรสชาติดีค่ะ ชอบชอบรสนุ่ม นุ่มดีค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมขนมไปที่นี่นะคะ มีโซนข้างในด้วย แล้วก็มีโซนห้องหนังสือด้วย เป็นห้องแอร์ ใครจะมาใช้ห้องนั้นต้องจองโทรจองล่วงหน้าค่ะ แล้วก็จะมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูป ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกอีกเยอะเลยหลายจุดเลย สาวๆคนไหนที่สายคาเฟ่แล้วก็สายถ่ายรูปนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ บอกเลย เดี๋ยวเราชิมขนมกันก่อนค่ะอืมนุ่มลื่นคอเลย นุ่ม หอมหวาน รสพอดี กลมกล่อม เหมือนมันลื่นลงคอเลยอ่ะ <laughs> อร่อย เดี๋ยวเราลองมาชิมบลูเบอร์รี่พิสตาชิโอ อร่อย เบอร์รี่พิสตาชิโอ คำหนึ่งอร่อย มันมีความเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วมันก็มีแบบเนื้อวุ้นๆเคลือบข้างนอก แบบกินแล้วมันรู้สึกว่ามันเออมันมันมันเด้งเด้ง แล้วข้างในมันนุ่มๆ ตัดกันดีเลยรส รสชาติแปลกใหม่ดิ มีความเปรี้ยวของบลูเบอร์รี่ข้างใน แล้วเนื้อเค้กเป็นชา ชาเขียว ได้รสของชาเลย แล้วข้างนอกเป็นเบอร์รี่ มาการองนะคะ รสหวานพอดี ไม่หวานมากเหมือนที่เคยทานที่อื่นนะคะ ที่อื่นหวานเจี๊ยบเลย ชอบเลยค่ะ อันนี้สโคน ใส่แยมฝีมือที่ทำเอง ออกเปรี้ยวๆรสเปรี้ยวๆหวานๆ เนื้อผลไม้เน้นๆเลย ไม่มีเจลาติน อันนี้มันมันดารินช็อกโกแลตค่ะ อืม ช็อกโกแลตเต็มๆเลยเนาะ ต้องจิบกับชาเออร์เกรย์ เข้ากันดีเลย ได้เนื้อช็อกโกแลต เต็มๆ ของสโคนเมื่อกี้ที่เราทานกับ กับแยมนะคะ มันเป็นแยมสตรอเบอรี่กับผิวส้ม มันได้รสชาติ ได้ความสดชื่นเลยค่ะ ได้รสชาติของเนื้อผลไม้แท้ๆเลย ไม่ ไม่มีเจลาตินหรือว่าวุ้นอะไรเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ก็หมดไปแล้ว ตอนนี้เราก็ทานไปหมดเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ เรามาจิบชากันต่อเลยค่ะ ทุกคนหลังจากเราอิ่มแล้วนะคะ เราก็มาหามุมถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องหนังสือนะคะ เป็นห้องแอร์ ถ้าใครจะมาใช้ห้องนี้ ใช้บริการต้องจองล่วงหน้านะคะ เป็นห้องที่สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูมุมถ่ายรูปกันค่ะ อ่าเจอมุมถ่ายรูปแล้ว บรรยากาศสงบ สบาย บรรยากาศดี เหมาะกับการพักผ่อน ตอนนี้แม่ทุมจะพาทุกคนมาดูห้องเวิร์กช็อปกันนะคะ นี่ห้องเวิร์กช็อปที่คุณเอ๋จะเปิดสอนทำอาหารและขนมเร็วๆนี้นะคะ จะสอนให้กับลูกค้าที่สนใจกับชุมชนที่มาแชร์ความรู้และประสบการณ์กันก็ได้ หรือเด็กๆที่อยากมาเรียนรู้ ก็ยินดี พี่เอ๋บอกยินดีนะคะ แม่ทุมก็ว่าจะมาเรียนด้วย น้องจิ๊กก็จะมาเรียนเหมือนกัน ห้องนี้นะคะมีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะเนี่ยหรูหราเลยค่ะ ดูด้านนี้ เดี๋ยวลองถ่ายรูปกันก่อน นี่ ดูด้านหลัง ดูวิวด้านหลังสวยไหม สวยมาก นั่งแล้วยังฟินเลย ถ้าสาวๆนี่โอ้โหคงชอบมากๆเลย นี่มุมนี้มี มีเพลงจากแผ่นเสียงแบบโบราณด้วย ดูดูน้องจิ๊กมาดูอ่ะ อ่ะให้ทุกคนดู นี่ นี่โพสต์หน่อย <laughs> โพสต์หน่อยค่ะ เร็วๆนี้นะคะ คุณเอ๋จะเปิดสอนเร็วๆนี้นี่ห้องเวิร์กช็อปนะคะ ตอนนี้เราก็พักตรงนี้ไว้ก่อน ตอนนี้แสงสวยมากเลย บรรยากาศดีจริงๆนะคะ ทั้ง ทั้งที่สร้างขึ้นมาที่ทำขึ้นมาแล้วก็วิวด้านหลัง สวยสวยงาม
ท้องฟ้าสวยมากแม่ดูสิฟ้าวันนี้มันเป็นสีแบบชมพูนิดๆด้วยเห็นไหมคะตรงเนี้ยจะเป็นมุมพระอาทิตย์ตกดินนะคะที่แบบบางทีคือร้านหนูเนี่ยปิดแค่ตอนเย็นๆแต่ว่าลูกค้าก็ชอบนั่งชิลๆไปเรื่อยๆเหมือนคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหนูก็เลยทำมุมเนี้ยขึ้นมาเพิ่มเพิ่งจะเสร็จเองค่ะแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนมานั่งตอนเย็นเท่าไหร่
เออ พอดีนะช่วงนี้เสียดายบรรยากาศถ้าใครไม่ได้มาชมเนาะสาวๆที่ชอบชอบการถ่ายรูปชอบคาเฟ่นี่น่าเสียดายมากนะคะ
ชอบ ค่ะ
ถ้า ถ้าเกิด
ไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้มาขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ก็มากันได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านหนูเนี่ยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวัน แต่ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ก็จะปิดหกโมงเย็น ส่วนมุมนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว หรือว่าสายกินที่ชอบชมวิว ก็คือสามารถที่จะสั่งจองคอร์สอาหารเนี่ยเข้ามาก่อนได้ก็จะมีจัดดินเนอร์ให้ตรงนี้ด้วย เป็นไงบ้างคะคุณแม่เนี่ยหนูจัดไฟสวยไหม
อ๋อ อือฮึ สวย สวยค่ะ สวย ไฟสวยมาก ดอกมงดอกไม้
ค่ะ
แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ
ค่ะ
สวย แล้วก็มันแบบได้รับลม ได้รับบรรยากาศดี
ใช่ค่ะ
ๆเนาะ
ที่นี่จะโล่งโปร่งสบายแล้วก็
โล่งโปร่ง
อากาศหนาวๆของช่วงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่ชอบธรรมชาติก็เชิญทางนี้เนาะ เชิญมาที่นี่ได้เลย่
ค่ะคุณแม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะวันนี้คุณแม่เลยเพลินเลยหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ่อ ค่ะ ขอบคุณคุณเอ๋เช่นกันนะคะที่
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
ที่เสียเวลามานั่งคุยด้วย
โอ้ยไม่เลย ไว้ว่างๆมาเที่ยวใหม่นะคะ
ค่ะ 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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณเอ๋และคุณแตงนะคะ เจ้าของที่นี่ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ จะมืดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย